ระบบสารสนเทศกรมวิทย์ with you ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เป็นช่องทางหนึ่งที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ใช้สื่อสาร ถ่ายทอดองค์ความรู้ และเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์แก่ประชาชนทั่วไป อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่สำคัญยังเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานของศูนย์แจ้งเตือนภัย เฝ้าระวัง และรับเรื่องร้องเรียนปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชน ที่กระจายในทั่วภูมิภาคของประเทศ เพื่อบันทึกข้อมูล และส่งต่อการเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพ ยา อาหาร เครื่องสำอางในชุมชน นำไปวิเคราะห์เพื่อสื่อการแจ้งเตือนภัยผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยง ทั้งในระดับชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด และประเทศ นอกจากนี้ยังใช้สำหรับเก็บข้อมูลการฝึกอบรม และผลงานของ อสม. วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนอีกด้วย การเข้าถึงระบบสารสนเทศกรมวิทย์ with you เข้าได้ในช่องทางเว็บไซต์ ชื่อ alert.dmsc.moph.go.th ซึ่งเว็บไซต์จะประกอบด้วยส่วนที่สำคัญได้แก่ หน้าหลักเป็นเนื้อหาวิชาการที่เป็นสาธารณะและทันสมัย เช่น ข่าวสารประชาสัมพันธ์ บทความวิชาการ อินโฟกราฟิกด้านวิชาการ การค้นหาผลิตภัณฑ์ยา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อาหาร เครื่องสำอาง ที่ตรวจพบว่าเป็นอันตราย มีสารห้ามใช้ ข้อมูลในหน้าหลักนี้ ประชาชนทุกคนสามารถเรียนรู้ และนำไปใช้ประโยชน์ได้ คลังกรมวิทย์ เป็นส่วนที่รวบรวมบทความวิชาการ อินโฟกราฟิก คลิปวิดีโอด้านวิชาการ คลิปวิดีโอการใช้งานระบบสารสนเทศกรมวิทย์ with you ข้อมูลในส่วนนี้ประชาชนทุกคนสามารถเรียนรู้และนำไปใช้ประโยชน์ได้ เจ้าหน้าที่และ อสม. สามารถดาวน์โหลดนำไปถ่ายทอดองค์ความรู้ต่อได้ เข้าสู่ระบบส่วนนี้เป็นส่วนสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ได้แก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม. วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ของศูนย์แจ้งเตือนภัยเฝ้าระวัง และรับเรื่องร้องเรียนปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในงานคุ้มครองผู้บริโภค ทั้งในระดับตำบล อำเภอ จังหวัด เขต และประเทศ โดยเจ้าหน้าที่ดังกล่าวจำเป็นต้องสมัครเข้าใช้งาน และลงทะเบียนผู้ใช้งานทุกครั้ง ตามเลขบัตรประชาชน และรหัสผ่านที่ได้สมัครไว้ สำหรับขั้นตอนการส่งต่อข้อมูล การเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพ จนถึงการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะ มีลำดับดังนี้ อสม. วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนที่ได้รับการมอบหมาย บันทึกข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่เฝ้าระวังเข้าในระบบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ศูนย์แจ้งเตือนภัยตรวจสอบความถูกต้อง ซึ่งจะเป็นการบันทึกผลงานของ อสม. วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนด้วย แต่หากไม่มีขั้นตอนนี้ก็สามารถข้ามไปขั้นตอนต่อไปได้ เจ้าหน้าที่ศูนย์แจ้งเตือนภัย บันทึกข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่เฝ้าระวังเข้าในระบบ หรือตรวจสอบข้อมูลที่อสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน บันทึกไว้ให้ถูกต้อง ครบถ้วน แล้วเลือกอนุมัติ ส่งข้อมูลให้ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ และอาจส่งตัวอย่างที่ต้องการให้ตรวจสอบยืนยันที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ต่อไป ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ ตรวจยืนยันตัวอย่าง และตรวจสอบข้อมูลจากศูนย์แจ้งเตือนภัยให้ถูกต้อง ครบถ้วน แล้วอนุมัติข้อมูล ส่งให้คณะกรรมการพิจารณาผลของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ พิจารณา คณะกรรมการพิจารณาผล ตรวจสอบข้อมูล พิจารณาเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะ ผลิตภัณฑ์ที่คณะกรรมการพิจารณาผล มีมติให้เผยแพร่ จะได้รับการเผยแพร่ในหน้าหลัก หรือส่วนของการแจ้งเตือนภัยของเว็บไซต์ของระบบกรมวิทย์ with you ส่วนผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ยังไม่ได้เผยแพร่ จะมีการนำไปวิเคราะห์ เพื่อสื่อสารความเสี่ยงในรูปแบบอื่น ๆ แต่อย่างไรก็ตาม ทางศูนย์แจ้งเตือนภัย เจ้าของข้อมูลสามารถทราบผลการตรวจยืนยันดังกล่าว เพื่อใช้ในการสื่อสารความเสี่ยง และแจ้งเตือนภัยให้แก่ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ หรือผู้เกี่ยวข้องในชุมชน ตามแนวทางหรือบริบทการคุ้มครองผู้บริโภคของพื้นที่นั้นๆ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ต้องการศึกษาวิธีการใช้งานโดยละเอียด สามารถศึกษาได้จากคลิปวิดีโอในส่วนของคลังกรมวิทย์ บนเว็บไซต์กรมวิทย์ with you หรือประสานงานศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่รับผิดชอบในพื้นที่ได้
ในฐานะผู้บริหารในระดับศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ จะร่วมกันผลักดันให้ระบบสารสนเทศกรมวิทย์ with you เป็นช่องทางและกลไกในการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ และสื่อสารความเสี่ยงให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงและได้ใช้ประโยชน์สูงสุด